เส้นทางต่างรัก ตอนที่ หก ค่าตอบแทน หลังจากที่การกลับไป ผมก็เลยไปนั่งที่ข้างลูก จับมือน้อยขึ้นมาด้วยความรู้สึกผิด ทำได้เจอกับพ่อแล้ว แต่กลับไม่อาจเรียกคนคนนั้นว่าพ่อได้ เพราะผมไม่ยอมบอกความจริง เพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของผม ยอมรับว่าผมนั้นเจ็บปวดกับเรื่องนี้มาก ผมไม่อยากให้มันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แต่ในเมื่อผมเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ ผมก็ควรเดินไปต่อ และทำมันให้ดีที่สุด แม่ขอโทษนะครับ ผมยกมือขึ้นลูบหัวลูกอย่างเบามือ และได้ทำให้ร่างที่หลับสนิทขยับตัวเล็กน้อย พอเห็นว่าลูกหลับยาว ผมก็หันไปจากการเก็บกวาดในบ้าน ทำมันทุกอย่างเพื่อให้ภายในบ้านกลับมาสะอาดตามเดิม ซึ่งนี่ถือเป็นสิ่งที่ผมควรทำในฐานะเจ้าของบ้าน และพอทุกอย่างเรียบร้อย ผมก็ทิ้งตัวนอนลงข้างลูก ก่อนจะวาดแขนกอดร่างน้อยๆเอาไว้ ขอเวลาแม่อีกนิดนะครับ ไทม์ เสียงกระซิบของผมนั้นทำให้ไทม์ขยับตัวอีกครั้ง และผมที่นอนอยู่ข้างตัวก็รีบกอดลูกเอาไว้ และพอให้ลูกนอนต่อ ผมก็คิดว่าตัวเองนั้นควรจะได้พักบ้าง ก่อนสุดท้ายผมจะนอนกอดลูกเอาไว้ เวลาผ่านไปเกือบสัปดาห์หลังที่ผมไปเซ็นสัญญา ทางสำนักพิมพ์ก็ติดต่อมาว่าตอนนี้ได้เงินค่าลิขสิทธิ์มาแล้ว และพร้อมจะส่งต่อมาให้ ซึ่งตอนที่ยินข่าวเรื่องนี้ทำให้ผมนั้นยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เพราะเงินที่ว่านั้นเยอะพอให้ผมกับไทม์สบายไปได้หลายเดือน และเพียงไม่ถึงสิบนาทีก็มียอดแจ้งเตือนดังขึ้น พร้อมกับตัวเลขของเงินที่โชว์บนหน้าจอมือถือ ตอนที่เห็นผมรู้สึกมีความสุขมาก เพราะมันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ผมไม่เคยได้รับมาก่อน หากเทียบกับค่าตอบแทนจากงานเขียนก่อนหน้านี้ แต่ไม่ว่าจะเยอะหรือน้อย ผมก็ภูมิใจที่ได้มันมาด้วยความสามารถของตัวเอง สิ่งแรกที่ผมคิดได้ก็คือการนำเงินนั้นแบ่งเป็นส่วนๆ เริ่มด้วยค่าใช้จ่ายภายในบ้าน กับส่วนที่ต้องเอาไปใช้กับลูก และอีกส่วนเก็บเอาไว้ยามฉุกเฉิน ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมมาก และพอคิดได้แบบนั้น ผมก็จัดการมาทันที เท่านี้ก็เรียบร้อย พอจัดการแผนชีวิตเสร็จ ก็ถึงคราวต้องออกไปรับลูกเหมือนเช่นทุกวัน และวันนี้ผมยังคงขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่งไปรับลูกเหมือนอย่างเคย และพอไปถึงก็เห็นเจ้าตัวน้อยกำลังนั่งรอผมอยู่แล้ว ไทม์ในวันนี้ยังคงสดใสเหมือนเช่นทุกวัน และพอเห็นผมเดินเข้ามา ก็รีบเข้ามาหาพร้อมกับรอยยิ้ม ทำเอาผู้เป็นแม่อย่างผมนั้น หัวใจฟูแบบสุดๆ ที่มีลูกแบบนี้ เหนื่อยไหมครับ ผมย่อตัวลงระดับเดียวกับลูก พร้อมกับยื่นมือไปรับกระเป๋ามาช่วยถือ ไม่ครับ แล้วแม่พัดเหนื่อยไหม ผมถึงกับระบายยิ้มเมื่อลูกถามกลับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมเหนื่อยมาก เหนื่อยจนบางครั้งผมคิดถอดใจ แต่พอคำว่าลูกมันเลยทำให้ผมนั้นสู้ชีวิตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งผมมีทุกวันนี้ และแน่นอนว่าไม่ว่าผมจะเหนื่อยสักแค่ไหน ผมก็ไม่เคยคิดพูดคำนั้นออกมา เพราะคนที่ให้กำลังใจผมดีที่สุด ก็คือคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า และแน่นอนว่าคำถามของไทม์นั้น ผมตอบได้เลยว่า ไม่ครับ ก็กำลังใจของแม่ อยู่ตรงหน้านี่ไง ผมจึงทำเข้ามากอดจนแน่น ทำเอาเจ้าตัวหัวเราะชอบใจ ผมเองก็ยิ้มไปกับลูกก่อนจะลุกขึ้นยืน เพื่อที่จะพาลูกเดินทางกลับ แต่พอเดินไปยังไม่ถึงรถที่จอดอยู่ ผมต้องหยุดฝีเท้า และมองคนที่อยู่ตรงหน้า ปกติคนที่ชอบดักผมหน้าโรงเรียน ก็จะมีแต่ครูบอลเพียงคนเดียว แต่ครั้งนี้กลับไม่ใช่ เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้น กลับเป็นกัน กัน ผมมองคนตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ ผมไม่เคยบอกคนตรงหน้าเลยว่า ลูกเรียนที่ไหน หรือไม่ว่าผมนั้นกำลังทำอะไรอยู่ และทำไมกันถึงรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ได้ มารับไทม์เหรอ ผมเลือกที่จะไม่ตอบ เพราะเขาน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะตอนนี้เรายืนอยู่หน้าโรงเรียน ไทม์ครับ ไปกินขนมกับลุงไหม พอเห็นผมไม่ตอบ กันก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่ไทม์ ไทม์ผมรู้สึกไม่พอใจที่อีกฝ่ายเข้ามาวุ่นวายกับลูก ไทม์กลับบ้าน ผมเลือกที่จะไม่คุย แต่กลับหันไปบอกลูกเพื่อเดินไปที่รถ แต่ยังไม่ทันได้ก้าว อีกฝ่ายก็รั้งแขนผมเอาไว้ นั่นเลยทำให้ผมต้องหันไปเผชิญหน้ากันตรงๆ นายต้องการอะไรอ่ะ เราอยากคุยด้วย น้ำเสียงของกันนั้นฟังดูเหมือนเขากำลังขอร้องให้ผมไปกับเขา ซึ่งต้องยอมรับว่าผมเคยใจอ่อนไปกับน้ำเสียงนี้ ตอนสมัยที่เราอยู่ด้วยกันตลอด แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว และผมคิดว่ามันคงใช้กับผมไม่ได้อีก ขอโทษนะ แต่เราต้องพาลูกกลับบ้านน่ะ แต่พัด อีกฝ่ายไม่คิดยอม จนผมจะแกะมือนั้นออก และดูเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าโรงเรียนนั้น จะเป็นใครบางคนที่สังเกตการอยู่นาน รีบตรงเข้ามา และดึงแขนผมให้หลุดจากการควบคุมนั้น นั่นคุณทำอะไรพัดอ่ะ ครูบอลที่เข้ามาถามผมตรงหน้า ก่อนจับแขนผมขึ้นมาดูด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่ครับ แม้ข้อมือจะแดง แต่มันก็ไม่ทำให้ผมนั้นรู้สึกเจ็บแต่อย่างใด แล้วนี่คุณเป็นใครอ่ะ พอเห็นผมไม่เป็นอะไร ครูบอลก็หันกลับไป ถามคนยืนอยู่อีกด้าน โดยไม่คิดกลัวอะไร กันเองก็เพียงแค่ยืนนิ่ง มองคนตรงหน้า อย่างไม่เกรงกลัวเช่นกัน ผมเป็น การนิ่งไปสักพัก ทำหน้าเหมือนคิดว่า ควรจะตอบกลับอีกฝ่ายยังไง แล้วสักพัก เขาก็ตอบกลับไป ผมเป็นผู้จัดที่ซื้อซีรีส์ของพัดไปทำซีรีส์ จริงหรือเปล่าครับ ครับ ผมตอบ เพราะมันคือเรื่องจริง แล้วทำไมคุณต้องดึงแขนพัดด้วย ครูบอลยังคงไม่คิดเรื่องราวคนตรงหน้า ซ้ำยังถามไปถึงสิ่งที่เขาเห็น แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ทำให้กันนั้นรู้สึกกลัวคนตรงหน้าเลยสักนิด ขอโทษนะพัด ไม่คิดว่าแค่จับจะทำให้แขนนายต้องเป็นแบบนั้นน่ะ อีกฝ่ายเอ่ยอย่างรู้สึกผิด ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่าอะไร ตลอดเวลาที่เรารู้จักกันมา กันเป็นสุภาพบุรุษมาโดยตลอด ดังนั้นเรื่องการทำร้ายร่างกายจึงไม่เคยเกิดขึ้นเลยสักครั้ง และครั้งนี้ผมก็รู้ดีว่าอีกฝ่ายตั้งใจเพียงแค่รั้งผมเอาไว้ ดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นต้องไปคิดโกรธอะไร ไม่เป็นไร ไทม์ ลุงขอโทษนะ ที่ทำให้ตกใจ คุณลุง เอาไว้ครั้งหน้า ลุงพาไปกินไอติมเป็นการไถ่โทษนะครับ พอบอกกับไทม์เสร็จ อีกฝ่ายก็มองผม โดยไม่ได้หันไปมองคนที่ยืนขวางทางอยู่ พัด เราไปก่อนนะ พอเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่เหมาะที่จะคุยกันต่อ กันก็เลยคิดขอตัวกลับ ผมก็ได้ทำเพียงแค่พยักหน้าให้ ก่อนอีกฝ่ายจะเดินจากไปอย่างเงียบๆ ยอมรับว่ารู้สึกใจหายอยู่เหมือนกันที่อีกฝ่ายเดินจากไป และไม่รู้อะไรดลใจให้ผมอุ้มลูกขึ้นมา และวิ่งตามร่างนั้นไปอย่างรวดเร็ว กัน เจ้าของชื่อมองผมด้วยความตกใจเมื่อเห็นผมนั้นวิ่งตรงเข้ามาหา ก่อนที่มันนั้นจะแทนที่ด้วยรอยยิ้ม วันนี้เรากับลูกต้องรีบไปตลาดอะ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยงานได้ไหม สำหรับพาร์ทน่ะ ตอนไหนก็ได้ ขอบคุณนะ แล้วนี่จะไปเลยเหรอ เราขอไปด้วยคนได้ป่ะ แม้ในใจจะคิดปฏิเสธ แต่ร่างกายนั้นกลับไม่คิดฟัง ใบหน้าพยักขึ้นลงเบาๆ เพื่อเป็นการตกลงให้อีกฝ่ายได้ไปด้วยกัน คุยกันท้ายเรื่องนะครับ แม้จะพยายามใจแข็ง แต่สุดท้ายพัดก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้นะครับ จนตอนนี้ใจอ่อนให้กันไปกับเขาด้วยนะครับ และแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องคอยติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย